โอเคครับน้องๆก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในคอนเทนต์ 24 ชั่วโมงกันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วที่ยอดวิวมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้กูก็เลยมาเล่นคลิปนี้เป็น อี พี สุดท้ายนะครับซึ่งมันไม่เกี่ยวกับยอดวิวไม่ดีหรอกไอ้เหี้ยคือวันนี้เซิร์ฟมันปิดนะเออซึ่งคลิปนี้มันอาจจะสั้นหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันหมดหมดอะไรที่จะทำในประเทศนั้นแล้วน้องๆคนไหนที่อยากให้พี่ไปเล่นประเทศไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมโอเคครับไปเชิญรับชมกันได้เลยครับผมเริ่มคลิปมานะครับผมพี่ก็ทำการจุติเกิดขึ้นมาตรงที่กาลาดนะครับผมแล้วพี่ก็ทำการไปเบิกรถสีขาวสุดสวยของพี่นะครับจากนั้นพี่ก็มาดูคนในประเทศนะไอ้เหี้ยไม่เหลือน้อยจังวะพี่ก็ทำการขับรถไปแบบไม่มีจุดหมายนะครับเพราะว่าคนในประเทศมันเหลือน้อยเกินไปนะเออจากนั้นนะครับพี่ก็ทำการเช็คทวิตเช็คอะไรดูให้เรียบร้อยนะครับผมเช็คใน ดี ซี Discord อะไรเรียบร้อยนะครับพี่ก็ได้รู้ข่าวนะครับผมว่าประเทศจะทำการปิดตัวลงนะครับเออคนในประเทศมันเลยน้อยลงนะจากนั้นนะครับพี่ก็ทำการเรียกไอ้ผักกาดให้เข้ามาในประเทศนะครับผมแล้วก็ขับรถไปหามันนะครับมันก็ยืนเต้นเต่างอย <laughs> จุดนี้พี่ก็ไปต่อยมันนะผมคือต่อยไปเลยครับไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วครับคนในประเทศก็น้อยครับต่อยครับต่อยแล้วก็เปิดเชิงมวยนะครับผมแอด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 นะครับผมพี่ก็ทำการฟันพึบไปจากนั้นนะครับผมพี่ก็ทำการซ้ำศพนะครับผมแบบ Free Fire นะครับผมแล้วพี่ก็อุ้มศพไปนะครับเพราะอันนี้เราไม่ต้องขับไปหาหมอนะครับมันเกิดได้เองเพราะว่าคนในประเทศมันไม่มีหมอแล้วครับพี่ก็ทำการกดอะไรมั่วซั่วไปหมดนะครับผม warp ไปนู่น warp ไปนี่นะครับผมไปที่ที่พี่ไม่เคยไปนะครับแล้วก็ warp กลับมานะครับหลังจากนั้นพี่ก็ทำการไปแว้นรถกับไอ้ผักกาดคนดีคนเดิมของเรากันอีกเช่นเคยจากนั้นเราก็ทำการขับรถเพื่อไปฟาร์มเป็นวันสุดท้ายในประเทศ redsantos กันนะและหลังจากนั้นพี่ก็ทำการขับรถไปชนแบบโง่ๆเลยเชี่ยคือรู้ว่ากูตั้งใจชนแล้วจากนั้นพี่ก็ย้อนวันบรรยากาศเก่าๆนะผมคือเดินไปไปซื้อกล่องซ่อมแล้วก็กลับมาที่รถนะคือแบบย้อนรอยบรรยากาศเก่าๆแล้วเราก็ขับรถไปฟาร์มกันแบบบรรยากาศเดิมๆนะครับผมที่เราเคยได้รับชมกันมาหลาย อี พี แล้วนี่นะครับตอนนี้มันมี auto farm พี่ก็ทำการกด auto farm แล้วก็ให้มันฟาร์มเป็นวันสุดท้ายนะครับผมแล้วก็ทำการเก็บข้าวไปเรื่อยๆครับแล้วก็มาพูดกันนะครับผมว่าทำไมเขาถึงปิดซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงปิดก็อาจจะเป็นเพราะคนในประเทศมันน้อยเลยนะแล้วพี่ก็เลยมาเต้นโยโย่ตรงนี้นะครับผมไม่มีอะไรทำนะผมวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายอ่ะเออเราก็มาเล่นเป็นแบบย้อนคืนฟาร์มหลังนะครับพี่ก็ไม่คิดว่ามันจะปิดนะครับจากนั้นพี่ก็ทำการขับรถไป airdrop ที่พี่ไม่เคยไปในคลิปนะพี่ก็มาแบบเล่นนะครับผมมาตีครับ
Hey yo, what the fuck? ต่อเอาใส่ต่อได้นะ
คือหลังจากเมื่อกี้นะครับที่พี่ตายแบบโง่ๆไปพี่ก็ทำการไปต่อยมันอีกรอบนะครับผมคือเขามาท้าผมให้ต่อยได้วันนี้เหมือนเขาแบบคนในประเทศมันน้อยนะก็เลยแบบต่อยเล่นกันได้นะครับผมพี่ก็ต่อยไปนะแล้วพี่ก็ ตายอีกรอบหนึ่งบาดแผลที่กลางหลังเป็นความอับอายของนักดาบนะครับผมพี่ก็ทำการไปเล่นยกสามนะครับเพราะว่าถ้าเราจะหนีไปมันจะอับอายไม่มากกว่านี้นะครับพี่ก็ทำการสู้ไปครับแบบพี่หลบแบบหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลนะครับหลบแบบดิจิตอลแล้วพี่ก็ตีแล้วก็ตายนะครับคือโง่อีกแล้วครับผมน้องๆเออจากนั้นนะครับผมไอ้ผักกาดมันก็ทำการเล่นอะไรก็ไม่รู้ของมันนะครับก็คือใช้อีโมมองซ้ายมองขวาคิดว่าคิมิโนโตะมากนะครับพี่ก็เลยแบบมองหน้าไปทีหนึ่งแล้วก็ขับรถทัวร์เมืองกันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรทำนะครับเราก็เลยขับมาที่ร้านคาบข้าวแล้วก็ทำการคาบข้าวเป็นมื้อสุดท้าย เออไอ้เหี้ยพูดน่ากลัวดีเนาะเออเราไม่ใช่มื้อสุดท้ายนะครับแล้วเราก็ทำการขับรถมาที่ธนาคารนะครับผมเพื่อมาทำอะไรมากดตังค์ไงเหี้ยมาธนาคารมาทำอะไรมากดตังค์ดิเออเราคงไม่มาซื้ออะไรกินหรอกมั้งเราก็ทำการเอาเงินมาแต่งตัวใหม่นะครับผมคือแต่งตัวเป็นโทนชมพูน่ารักหวานแหววนะครับผมแล้วพี่ก็ทำการถ่ายรูปไปประกาศลงทวิตไปนะครับผมเพื่ออวดความน่ารักนะหลังจากนั้นตอนกลางคืนพี่ก็ได้ทำการเข้าประเทศมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อมาทำการแต่งตัวใหม่แล้วก็มาพบปะผู้คนเป็นวันสุดท้ายนะครับผมคือวันนี้เหมือนเขาแบบนัดรวมตัวมั้งเป็นวันสุดท้ายของการอยู่ในเซิร์ฟนะครับผมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันคือกูไม่รู้เหี้ยอะไรเลยนะครับผมคือเล่นประเทศเขาแต่กูก็ไม่รู้เหี้ยอะไรนะครับแล้วพี่ก็ทำการแบบแต่งตัวใหม่แบบขับจักรยานไปชนเขานะครับผมแล้วพี่ก็ทำการแบบขอโทษนะครับพี่ขอโทษนะครับพี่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 ขอโทษนะครับพี่อย่างนี้ไปนะครับผมแล้วเขาก็แบบบอกว่าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะให้อภัยได้ค่ะอย่างนี้มานะครับผมพี่ก็ทำการอ๋อขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่แบบนี้ไปนะครับหลังจากนั้นนะครับผมเขาก็แบบเรียกมาคุยอะไรตรงนี้นะครับพี่ก็ไม่รู้เชี่ยอะไรนะครับผมว่าเขาพูดอะไรกูก็ฟังไม่ได้นะครับว่ามันนัวเกินไปครับผมคือเสียงมันแบบวุ่นวายมากแล้วก็สงบสตินั่งฟังกันไปแบบนิดนึงนะครับผมแล้วพี่ก็ทำการที่เลือกที่จะไปทำในสิ่งที่ประกาศมันอยากทำแล้วผมก็คือการไอ้ประกาศมันไม่เคยอ่ะมันคือแบบไอ้ประกาศมันไม่เคยจกปูนเลยนะครับคนดูมันเลยอยากจกปูนนะครับพี่เลยบอกให้มันขึ้นไปจกปูนนะครับผมแล้วพี่ก็ปูนให้มันดูนะครับมันก็แบบโอ้อ้อจกอย่างนี้นี่เองแล้วพี่ก็จกนะครับผมแล้วพี่ก็ตายแล้วเพราะว่าพี่เดินออกจากกองปูนมากเกินไปแล้วแล้วพี่ก็ตายแล้วจากนั้นเราก็ทำการขึ้นรถกันไปแล้วผมแล้วไอ้ผักกาดมันก็ทำการที่จะแบบเหินลงแบบดิจิตอลนะครับผมมันก็แบบเล็งไว้ละเตรียมจะลงแล้วครับน้องๆแล้วก็ชาร์จชาร์จรอแล้วจากนั้นก็ขับตรงไปครับผมตรงไปตรงไปปุ๊บ แล้วเราก็วาร์ปทะลุมิติเป็นอันจบซีรีส์ Redsantos นะครับผมขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะครับผมที่ติดตามมาจนถึง สี่ อี พี นะครับในคลิปหน้าเราจะไปประเทศอะไรกันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ไว้ให้พี่กันด้วยนะครับผมงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ